สวัสดีครับผม พ่อหนุ่ม HONEY MAN มาแล้วครับ ห่างหายกันไปนานครับ นี่จะพาอุ้ยลมแรงไหมเนี่ย จะพาทุกคนมาตีผึ้งหลวงนะครับ เจอไว้นานแล้วครับ แต่ว่าไม่ได้เอาครับ เพราะว่ารังมันเล็ก เจอไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนสามครับ ตอนนี้มันน่าจะเดือนสี่เดือนห้าแล้ว ตอนนั้นผมมาดูแล้วรังมันเล็กแล้วก็ กลัวจะไม่มีน้ำนะครับ ก็เลยยังไม่เอา ก็กะว่าอาจจะมีคนอื่นมาเอานะครับ แต่ว่า พอมาดูแล้วมันยังอยู่นะครับ วันนี้ก็เลยจะมา ตีนะครับผึ้งรังนี้ ห่างหายกันไปนานนะครับ คลิป นี้ผมจะกลับมาทำคลิปละ เต็มตัวแล้วครับ เดี๋ยวไปดูผึ้งครับ นี่ครับผม เห็นไหมนอ นี่ครับดำๆรังไม่ใหญ่ครับ รัง เล็กกว่าล้อมอไซค์อีก แต่ว่า ผมดูแล้วทรง แม่ หัวน้ำ ทรงหัวน้ำดีครับ ช่วงนี้มันเป็น เดือนสี่เดือนห้าด้วย ดูอีกมุมหนึ่งครับนี่ฝั่งนี้ หนามครับ ต้องลุยหนาม ตอนนั้นที่ไม่เอารังมันเล็กกว่านี้โอ้ โอ้ รังมันเล็กกว่านี้ครับแล้วก็ มันหนามผมก็เลยว่ามันไม่คุ้มครับก็เลยปล่อยไว้ วันนี้มาดูมันยังอยู่ครับต้องจัดสักหน่อย โอ้โหหนามเต็มเลยข้างบน แต่ไม่น่ายากครับ เดี๋ยว เลาะเข้าไปเอาครับ ไปเดี๋ยวทำครบก่อนครับผม ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กับ ช่อง HONEY MAN ครับ กลับมาแล้ว กลับมาทำคลิปแล้ว เดี๋ยวจะตั้งใจทำคลิปต่อไปนะครับ ไปเดี๋ยวทำครบก่อนครับผม ทำครบครับ คุณผู้ชม หญ้าแห้งครับมาเอาตามนี้ครับ เยอะดีแล้วก็ เป็น ใบสดครับ จากต้นอะไรนี่แหละ แถวนี้ เรียบร้อยครับผมครบ ผมจะมัดแน่นเลยนะครับ แน่น เกือบหมดเลยมารวมแค่อันเดียว เพราะว่า เอาแค่ให้มันโดน ผึ้งตอนแรกก่อนนะครับ ตอนหลังก็ให้มัน กุยๆเอาหรือจะดับก็ช่างมันนะครับก็จุดใหม่ ไปเดี๋ยวไปตีผึ้งครับ เดี๋ยวไปดูกันบนต้นเลยครับ ลุ้นเนาะ มองไปหัวน้ำทรงจะดีอยู่ครับ ไม่รู้จะเป็นยังไง ไปครับผม ถึงแล้วครับ ขออนุญาตใส่ถุงมือครับ ต่อยครับ กว่าจะเจาะมาถึงครับมัน ใช้เวลา หัวน้ำ มีครับผม ไม่ค่อยอยากใส่ถุงมือครับมัน ไม่ถนัดมือครับเวลาจับ ถุงจับอะไรครับ แล้วก็ ต่อยครับ เต็มหัวเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวขอแต่น้ำนะครับรังนี้ ถ้ามารอบหน้าไม่มีคนเอาก็ เดี๋ยวมาดูอีกทีครับ เอาแต่น้ำไว้ พอได้น้ำอยู่ครับผม ที่นั่งตีสบายเลย เกสรครับ ปนน้ำมาด้วยหน่อยนึง โอ้โห แมงผีเสื้อกลางคืนทำรังแล้วครับ นี้ มีโอกาสหนีสูงครับผึ้ง โอ้โห นี่เต็มเลย ลองเกสรลองก่อนครับ ปนใส่น้ำ มองไม่เห็นเลยฝั่งนู้น ได้แล้วล่ะ ขอนะครับผม พอได้กินครับพอได้กินรังนี้ เอา ไหนล่ะถุง น้ำ ปาดเฉียงอีกผมโอ้โหน้ำข้นครับเลยครับ เหนียวนึบ ถุงใหญ่ครับยี่สิบคูณสามสิบ โอ้พอใช้ได้ครับน้ำโอ้ยหยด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  เคลียร์ตรงนี้เขาใหม่ก่อนครับ เผื่อเขาจะยังอยู่ครับ เอานี้ออกโอ้โหดู เต็มเลย ขูดให้เขาทำใหม่ครับ เผื่อรอบหน้าจะได้ใหญ่กว่าเดิม อ่ะอย่างนี้แหละ เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชม พอได้น้ำครับ ต่อยหัวผมหนักมากครับตอนนี้ จริงมันแตกมาตั้งแต่ยังไม่ถึงรังนะครับ พึ่ง ควันมันไม่ถึงครึ่งครับลมมันย้อน เรียบร้อยครับ โอ้ย ไม้แทงตูด เก็บกระเป๋าดีกว่า ปล่อยไว้ครับ อีก สิบห้าวันยี่สิบวันมาดูใหม่ครับผมครั้งนี้ อาจจะได้ ไปลงต้นครับเดี๋ยวไปดูข้างล่าง เอาลงมาเรียบร้อยครับอ้าย นี่ครับผมมันจะได้อยู่สัก โอ้ไม่ถึงแบนหรอก เดี๋ยวไปเก็บสะสมครับรังนี้ดูน้ำ สีสวยมากครับ โอ้โชคดีครับนี่ครับ ช่วยชีวิต ผึ้งต่อยหนักมากครับ ดูขาดเลย เอาไปลุยหนามครับถุงมือ ปกติเวลาจะเข้าหนามผมจะใส่ถุงมือครับมันจะได้ไม่ข่วนมือ นี่ถุงมือขี่มอไซค์ครับ เมื่อวานไม่ได้ขี่ไม่ได้ใส่ถุงมือครับโอ้โหไหม้เป็นรอยเลยครับ แดดแรง โอ้โหดูครับท่านผู้ชมครับ กองขยะไฟไหม้ครับ รถดับเพลิงมาเต็มเลยครับ โอ้เสียบรรยากาศเลยแบบนี้ อากาศยิ่งร้อนๆครับ เจอควันพิษแบบนี้เข้าไปก็ งามครับ งามใสครับผม ไปอาจจะเกิดจาก มันร้อนแล้วมีอะไรไประเบิดอยู่ข้างในแล้วไฟไหม้ครับอาจจะไม่ได้มีใครเผาแล้วครับเพราะว่า มันก็ไม่ได้มีใครไปยุ่งนะครับกองขยะ ไปผมเดี๋ยวไปตีมิมดีกว่า เรา ควันไปทางนู้นครับเข้าไปทางตัวอำเภอครับ ครึ้มหมดเลยครับทางนี้ซีกนี้ แดดร้อนครับ เนี่ยฟ้าฟ้าโล่งครับฟ้าเปิด แต่ฝั่งนี้ครึ้มหมดเลย ผมว่าจะไปหาผึ้งทางนู้นด้วยครับ สงสัยวันนี้ไม่ได้เข้าครับเดี๋ยว หาป่านี้ครับเจอมิมละ ไปผม ไปครับผม ลุย รอบนี้ขอใช้ เปลือกมะพร้าวครับเพราะว่า ปกติผมใช้ธูปแล้วผมโดนทุกรังนะครับ ขอลองใช้เปลือกมะพร้าวหน่อยครับ ไม่ไหว ธูปนี่ โดนทุกรังครับ ไม่ว่าผึ้งแถวบ้านผมมันดุก็ไม่รู้ แล้วก็ ทำครบก็โดนครับบางที ส่วนมากเลยครับส่วนมากจะโดนเลยโดนทุกรังโอ๊ย ไม่เยอะไป ขอใช้นี้แล้วกันครับ แต่ต้องระวังไฟป่าด้วยนะครับ อันไหนที่มัน เช็คดีๆก่อนครับอันไหนตกเราก็ ดูก่อนอ่ะนี่โดนควันนะครับ แย่เข้าไปครับผม นี่ โอ้ ควันโหดเกิน ไป ขึ้นไป ตัดครับ น้ำด้วย โอ้โห ขอใส่ม่วงหน่อยแล้วกันครับ เสียวๆ เดี๋ยวน่าจะบวมเอาครับ เพราะว่า ช่วงนี้โดนทุกรังจริงๆครับ ไม่ไว้ใจเลย ผมหน้าบวมไม่ได้ครับผมต้องไปทำงานกลางคืนครับ เรียบร้อยครับผมโอ้โห ทั้งผึ้งทั้งหนามครับ ว่าแล้ว แต่มะพร้าวก็ไม่อยู่ครับ มันน่าจะโดนกากวนครับ มิ้มแถวนี้ แขนแค่นี้ยังโดนครับ โดนเป็นหนึ่งครับ หัวนี่ไม่ต้องสืบเลย นี่ครับผม เรียบร้อย น้ำอยู่ครับใช้ได้ รังก็โอเคครับ ไป ไปกันต่อครับผม เจออีกแล้วครับ ขี่รถเลาะ ตามถนนมาครับ เป็น สวน เป็นสวนนะครับ มองมาโอ้โห เบิ่มเริ่มเลย นี่ครับ มองไม่เห็น นี่ครับผม มิ้มโอ้ทำไมมันดำๆจออย่างเงี้ย ย้อนแสงเนี่ยครับ ขี่มองข้างทางมาเรื่อยครับอยู่โล่งๆนะครับ มาเดี๋ยวขอจัดการครับผม เอาควันใส่ก่อน เหมือนเดิมครับ มิ้มบ้านผม ใส่โม่งทุกรังครับ ปลอดภัยไว้ก่อน โดนมาเยอะครับ โดนมือไม่เป็นไร โดนหน้าไม่ได้ครับ เดี๋ยวหน้าบวม เดี๋ยวไม่หล่อครับผม ก็ เกี่ยวมะพร้าวเหมือนเดิมครับ อ๋อไม่กระดิกเลย รังสวยครับผม อยู่กับกิ่งไม่ใหญ่ด้วยครับ นิ้มแถวนี้น้ำยังไม่ติดตาครับ ติดอะไรอีกไหม ตัดออก โอเค เดี๋ยวฟันก่อน นะครับพร้อมตัดครับผม ดับไฟก่อน พอแล้ว อืม อือหือดูครับ ต่อยครับ บอกแล้ว นิ้มบ้านผม มันเป็นอย่างนี้ มันเอาครับมันเอา ควันดับไปแล้ว จุดควันใหม่ก่อนครับ ไม่รู้มันเกิดจากอะไรนะครับ ใส่ควันเยอะแค่ไหนก็โดนครับ นิ้มบ้านผมนี่ ทุกรังจริงครับเป็นอย่างนี้เลย แต่ต้องหัวก่อนตลอด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันตัวเองครับ เรียบร้อยครับ ดูน้ำครับผม นี่ ดูครับเป็นปีกเลย หัวน้ำก้อนใหญ่ครับแต่ยังไม่ปิดตาครับแถวนี้ ใช้ได้ไปรังที่สองละ เก็บครับ ดับไฟก่อน นี่นะครับต้องดับดีๆนะครับอันตราย มาครับนี่โอ้ย ใบยูคาติดเลย นี่ครับผม สวยงามอยู่ครับน้ำ เต็มเต็ม แน่นๆโอ้โหเกสรครับ เกสรเน้นๆครับ ไปครับผมพอได้ขายแหละรังนี้ สวยๆลงตะกร้าครับจะไปกันต่อนี่ ไม้สวยครับป่าแถวนี้ครับ เดี๋ยวไปดูดอกประดู่ตรงนี้ด้วยครับ ดอกต้นประดู่เยอะครับแถวนี้ แต่ว่ามันน่าจะวายแล้วเพราะมัน ร้อนแล้วนะครับไปครับผมไปกันต่อครับ เดินเลาะริมคลองมาเรื่อยครับ เจอมิ้มในกอไผ่ครับ ได้ล่ะ เอา นี่ครับผม เห็นตัวบินบินอยู่ ไม่โฟกัสเลยนี่ครับ หัวน้ำป่องๆอยู่เหมือนกันครับอยู่ข้างใน เดี๋ยวไปดู เอาไม่ยากครับรังนี้ กอไผ่มันไม่รกมากครับ ผมตาม รถผมจอดอยู่นู่นครับ มันมี สระน้ำน้อยๆอยู่นู่นครับผมดูตัวกินน้ำครับสองตัว มันบินตัดเข้ามานี่ ก็เลยลิงมากอไผ่นี้ก่อนเลยครับ มาเจออยู่นี่เลยรังหนึ่ง น่าจะมีรังเดียวนะ มองเห็นง่ายๆเลยครับโอ้ยแสดงว่าไม่มีคนเข้ามาหานะเนี่ย ไป เดี๋ยวไปจัดการครับรังนี้ครับ เรียบร้อยครับผมได้มาแล้ว ผึ้งโซนนี้ไม่ปิดตาครับแต่ว่าน้ำเยอะ นี่ครับมิมกองไผ่ครับ พอได้ขายครับผมรังที่สามแล้วอุ้ยแต่น้ำเหลวมากครับ ได้น้ำเหลวมาสองรังแล้วครับ ไม่รู้น้ำดอกอะไรครับ เหลวเลยครับ ดมกลิ่นก็ไม่รู้ครับได้กลิ่นแต่กลิ่นรังครับ ไป สวยๆครับรังที่สาม เสียหายไปหน่อยครับ มัน เอาจริงๆมันไม่ได้เกาะอยู่กับกิ่งที่ผมถือครับมันเกาะอยู่กับกิ่งนี้ครับ แต่ว่าผมมองไม่เห็นว่ากิ่งนี้มันเกาะอยู่กับอะไรครับก็เลยตัดกิ่งใหญ่ครับ พอตัดปุ๊บ มันหล่นลงครับ หล่นลงเพราะว่ากิ่งนี้มันไม่ได้ยึดกับอะไรเลยครับมันเป็นแค่ พาดไว้เฉยๆครับนี่มันเกาะกิ่งอันนี้ ผมตัดอันใหญ่ปุ๊บมันก็ ร่วงลงไปเลยดีที่ไม่แตกเยอะครับไปครับ ไปกันต่อรังที่สามแล้ว มัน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  โอ้โห ร้อนสุดครับ วันนี้ อาจจะต้องขอปิดคลิปเท่านี้ครับ ดันต่อไม่ไหวครับเดี๋ยว ดูตามทางกลับบ้านครับ ปิดที่ สามรังครับวันนี้มิม โอ้ยมันไปร่มๆเนาะอันนี้ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อนครับตะกร้า ใส่ตะกร้ามาสองชั้นครับ ใส่ของชั้นหนึ่ง ใส่มิมชั้นหนึ่ง นี่ครับผม ผลงานครับมิม สามรังครับ สวยๆครับน้ำ พอได้ขายครับวันนี้ จะกลับมาเป็น ซี อี โอ ครับ เราจะเอามิมไปขายครับนี่มิมทองคำครับผม รังนี้ก็ สักหกสิบบาท ผมขายถูกนะครับแถวบ้านนี่หกเจ็ดสิบบาทครับหกสิบบาท รังนี้ใหญ่หน่อยก็น่าสักเจ็ดสิบแปดสิบครับเนี่ย รังนี้หัวน้ำไม่ใหญ่มากแต่รัง พอได้ก็ประมาณหกสิบห้าหกสิบบาทครับตรงนี้ หมดนี่ก็ อาจจะไป เหมาเป็นสองร้อยเลยครับ ตรงนี้น้ำผมจะไม่เก็บครับอันนี้ขาย เพราะมันไม่ปิดตาผมจะเก็บแค่น้ำปิดตาเท่านั้นครับ ส่วน อันนี้ก็จะเป็น ผึ้งหลวงครับที่เรา ได้มาแต่แรกครับผม เดี๋ยวอันนี้อาจจะเอาไปเก็บครับ ว่าน้ำมันเหนียวอยู่ เก็บใส่โหลครับผมสะสม ไปวันนี้ก็ วันนี้ก็น่าจะ จบเท่านี้ครับคลิป ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมคลิปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับช่วงนี้ก็จะ หามิ้มหาผึ้งยาวๆเลยครับให้หมดเดือนห้าเดือนหกเลยครับ พื้นที่แถวบ้านผมก็ยังพอหาได้อยู่ครับ มีสูงบ้างต่ำบ้างเอาบ้างไม่เอาบ้างครับแล้วแต่ ความยากง่ายความขยันครับ อากาศ ร้อนด้วยครับเดี๋ยว วันนี้ น่าจะ หนีกลับบ้านครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ เท่านี้แหละครับไปครับสวัสดีครับ